แต่ว่าส่วนมากจะ เด่นขันตัวเดียวเนี่ยวันบ่หลุดเข้าไป
โอ
ตัวเดี้ยวนี่
จักงวดแล้วพ่อ
ไม่คันเว่าพื้นว่ามัน
ว่ามันหลายจนนับ
จนนับแต่ว่าขนาดออกรถมานี่
ขอตัวเดียวนี่
เออ
ยังหมดงวดรถเข้าไป
โอ้
โดยที่ว่าบ่ได้ไปยังเนี่ย
โอ้ สุดยอด
แต่ว่าหังเวลาไปซื้อสิบ่เกิน50,000จักเที่ยว
อืม
โอ้ ไม่ขึ้นนะครับ
ไม่ขึ้นนะ
คือถนัดเลย
ก้อนหินนี่ ในนั่นเลยเข้าไปตักเกิดขึ้นมาเลยเข้าไป
ป้าดเป็นจังได
จะอยู่กับขี้หินนี่เลยจะอยู่กับก้อนหินก้อนดินนี่เลย
ครับ
ตลอดมาเข้าไป
ค่ะ
ถือตัวนี้ที่สุดเลย
ค่ะ
เอาใหม่
ยังบ่ยังกะยา
สมัยวัดบ้านคู่เนี่ยบ้านคู่เนี่ยเนาะ
เมื่อกี้ก็ให้คุณพ่อเพิ่นเลือกก้อนหินวิเศษเนาะก้อนหินที่
อืม
อืม
เบิกทรัพย์นับถือเนาะ
ค่ะ
อันเอามาโซ่ในพ่อเพิ่นเลือกแบบว่าเฮาก็อึ้งคือกันเด้เพิ่นว่า
นี่เด้
อืม
เออ
เป็นผ้านาคปกเพิ่นว่า
โอ
นี่แต่ว่ามัน้เบิ่งไปมากๆ
เออ
โอ้ไหนดูพ่อ
เลยรู้เลยว่าด้านนี้เป็นด้านหลังหน้าปก
โอ
เออ
โอ
อันนี้ให้คุ้ณ
้
เห็นว่า
พ่อเป็น
ครับผม
เนี่ยแต่ว่าอันผู้ลูกเอาแบบนึงมาให้
สิริมงคล เออ
อืม
บ่สะดุดแหม
อ่า
ที่โอ
แต่ว่าเป็นอย่างพอดี
้
เป็นคันนิ่งตัวนั้นจริงๆนะเดี๋ยวเห็นตัวนั้นก็
ครับผม อืม
ขึ้นพอท่านที่ว่ารูปนาคมานี่โอ้รูปพระหน้านี่วะ
ทั้งหลัง หันทั้งหน้ามาเนี่ยพ่อบัดนี้
อืม เป็น
ทั้งในนี่เป็นเพชรเด้
เป็นเพชร
นั่นละนี่เดี๋ยวเห็น
มาขอลูกเบิ่งไกลๆให้ FC เบิ่งนำ
เบิ่งดู
อืม
นี่เด้อพี่น้อง
นี่ละ
ครับ
อื
ข้างในนี่
ม
สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเบิ่งที่ละกล่องเนาะงามบ่พี่น้องค่ะ ข้างในนี่
<chuckles>
นั่นละ
อย่างสวย
งามจ้ะ
ค่ะเบิกทรัพย์เลยให้คุณพ่อเพิ่นไปเพิ่นชอบก้อนหินเนาะ
ชอบ
นะครับ
เบิกทรัพย์กับมักสะสมก้อน
ชอบก้อนหินมาแต่ใดเลยจังสินะ
อืม
หินคือกัน
สิเกี่ยวกับก้อนหินนี่
พอชอบก้อนหิน โอ
อืม
เกี่ยว้กับก้อนหินก้อนดินนี่
ค่ะค่ะ
เบิ่ง
วัด
สวยมากเลยเด้
บ้านคู่ของงูได้ไปเที่ยววะได้เข้าไปวะ
วัด พังงูนั่นคือกันวัดปันคู่นั่น
นั่นละบ้านแก่ละ
กันนั่น
ไปครับผมไปบ่อยอยู่
อืม
นั่นละถ้าไปถามมันหลวงปู่มหาหย่อนจะ
ครับ
มหาอย่าง
รู้เลย
อ
วัดผ่านสร้า
อืม
ืม
งวัด
คือจะมีเซนส์กับก้อนหินขอเลขบางทีบ่พ่อ
ครับครับคนก่อนตรงนี้อยู่นี่
ด้านนี้เลย บ่แม่นตะขอเหล็ก
โอ
อืมสวยนะคะ
บ่แม่น
้
สวย
ตะขอเหล็ก
แม่ยังเอายกออกมา
สวยมากเลยค่ะ
ขอยังแน่
อืม
พอยังได้หมดไปยกให้
พ่อ
ที่ไปถามนี่
ครับ
สิว่าให้ฟัง
อืม
คือ ตัวไปถามนี่ลูกสาว ต่อไป
จ้า
ลูกสาวเรียนอยู่หนองหานนี่
ครับผม
สิไปสอบโอ้สิไปอันนั้นมาสิไปอันเขาเอิ้นอีหยังล่ะเขาเอิ้นไปแข่ง
อืม
อืม
แบบวาดเขียนจังซี่นะ
ครับ
เออไปแข่งหยังกะสร้าง
แข่งหยังก็สร้างต่อไปอยู่ อันหนองหานวิทยา
ครับ
ค่ะ เฮ็ดจังได
32โรงเรียน
ค่ะ
ผู้ลูกสาวเลยว่าพ่อว่าจะได้ ม่วนบ่ได้ดอก ว่าจะได้นักเรียนหลาย
นักเรียนหลาย
นักเรียนหลายบ่ได้ดอก
จ้ะ
บัดนี้ ก็เลยว่าเดี๋ยวพ่อถามปู่ให้ก็เลยว่าสิ
ครับ
อืม
ถามปู่ให้พอดีมายก
ผู้บอกนะ
ได้ที่สองลูกว่าแน่ใจเท่าไป
อืม
อืม
เป็นไปได้อยู่บ่พ่ออีปู่สิซอยอีหลีบ่
อืม
เอาครับจังค่อยเบิ่งก็เลยว่าจั่งซี้ เพราะว่าพ่อเป็นลูกเพิ่งลูกเทียนปู่แล้วก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
พอดี คัดเรียบร้อย บัตรผลปรากฏออกมาที่สองทีรีเลย
โอ
ป้า
อืม
โธ่
้
พ่อคือแม่นแท้
จนลูกนี่เต้นเลย
ครับ
ลูกสาวนี่เต้นดงเลย
โอ้เต้นเลยเหรอพ่อ
เต้นเลย
บ่แม่นว่าแต่สิ
โอ้ย
อืม
ปู่ขึ้นซอยครับแต่พ่อทันทีเลย
ครับ
จังซี่ถ้า
อืม
FC อยากขายที่หรือว่าบ่มีโชคมีลาภนี่อยากได้โชคได้ลาภหรือว่าสิถือเลขบ่ถือนี่ถามพ่อได้
กับมีส่วนใด
โอ
เออ้
คันจะขายที่ก็ถามพ่อได้บ่พ่อ
เอา
ครับ
ก็ถามได้ทุกอย่างแต่ว่า คันว่า สิว่าโอ้ย บ่นั่นจังซี่จังซี่นี่
อืม
ถามได้แต่ว่าอย่าตัวเด้อหนูดิพอสิว่าทันทีแล้วดิ
อืม
ครับผม
อื
ขึ้นอยู่กับเพิ่น
ม
อืม
หูแก้วตาใส
โอ
มองเห็นไก่หอเหินเดินอากาศได้
้
แม่น
ครับ
ค่ะ
ค่ะแม่น
คืออย่าตัว
เว้าใจกับความเว้าต้องให้ไปตรงกัน
ครับผม
อืม
อืม
ฉันนี่
ค่ะ
ให้ไปลักษณะแบบนั้น
อื
นั่นละก็เลย
ม
พ่อก็
ที่มาเนาะ
เลยถือตลอด
ครับ
บัดนี้ครั้งที่สอง
เดี๋ยวมีไหน
ลูกสาวไปบัดนี้ไปนั่นอยู่จิตสนั่นนี่บัดนี้
ครับ
อีกแล้วพอว่าซั่นเด้ บัดนี้ลูกเริ่มมั่นใจได้ลูกบัดนี้
ขอรู้หลายได้มั่นใจ
ลูกสาว ไม่ใจนี่พ่อไปถามปู่ดูทันทีเลยลูกสาวอ่ะ
อืม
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 บัดนี้ มันยกถาม บัดนี้ ม่น ปู่ว่าที่สามนี่บัดนี้สั่นแล้ว
อื
ออกมาที่สาม
อืม
ม
ป้งอีหลี
โอ
โอ้
โอ
ย
คัก้คัก
ก็เลยทหารมาเลย
นี่แหละตามหามาโดนพี่น้อง
ครับผม
นี่
บาดนี้เนาะคือว่าฝันอยากให้เลขเขาเป๊ะๆเลยแม่พ่อ FC เพิ่นก็สิซอยพ่อแล้วแม่เพราะว่าพ่อก็บ่มีเงินซื้อบ่ค่อยซื้อมี
อ่า
นั่นละแต่มีแต่บอก
แต่บอกกันว่า เออคือจน บ่ได้ออกบ่ได้เอาเลขโดน
บ่ได้เอาเลขดน
ไปเฮ็ดหยังก่อนค่ะ
คือเดี๋ยวนี้กัดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอยน้องซอยนุ่งจังซี่นะ
อืม
ซอยน้องซอยนุ่งผู้ใดก็เอามาให้เฮ็ด
อืม
ผู้ใดก็เอามาให้เฮ็ด
อืม
ปันเฮ็ดมันถือใจน้องสาวน้อง ไผ่หมดจังซี่นะทุกคนจังซี่นะเฮ็ดให้เขาดี
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ยอมรับอยู่ดอกว่าสุขภาพนี่คนอายุ68ปีแล้ว
โอ
อืม
เฮ็ดนาตั้งหลายธง
ครั้บ
จ้า
อืม
เมื่อนั้นจุดธูป
ได้หาตัวเดียว
ได้ก็เลยเว้าก่อนสิจุดธูป
ค่ะ
ค่ะ
เว้าก่อนสิจุดธูปคือจังส่วนมาก
ค่ะ
ปู่นั่นตาผาขาวนั่นเพิ่นจะให้หาเด้อโอ้เพิ่นจะให้ตัวเดียว
โอ้
ครับ
บ่แม่นให้หา
จ้า
ให้ห้า
โอ
ส่วนมากเพิ่นจะขอเพิ่นเพิ่นจะให้ตัวเดียว
้ จ้า
คือหลักเลย
อืม
จับหลักสิบเลยจังซี่นะ
ครับ
จ้าจ้า
เพิ่นส่วนมากเพิ่นจะเน้นหลักเลย
จ้า
เพิ่นจะเน้นหลักเลยแต่ว่าตัวจับคู่เพิ่นบ่ให้
อื
อืม
อืม
เพิ่นต้องว่าต้องให้ไปใช้สมองในจังน้อย
ม
อืม
เพิ่นก็บ่ผิด
อืม
เพิ่นบ่ผิดเด้
ครับ
อืม
ถ้าเพิ่นบ่ได้จับคู่ให้เพิ่นก็บ่บาปเพิ่นก็บ่ผิดเท่าไป
ครับผม
ค่ะ
อยู่กับผู้ใดที่สิมีดวงมีโชคเท่าไป
ใช่อยู่พ่อ
อืมค่ะ
ถ้าผู้ใดมีดวงมีโชคนี่กันมาทางดลบันดาลไปเข้าฝันนำพร้อมอีกดอกจังซี่นะ
ครับ
โอ้ไปบ่บัดนี้
นะ
ไปฝันอีหลีบ่
บัดนี้ ยามมื้อคืนมา
อืม
แปลกอยู่เด้
ครับ
ค่ะ
ยามมื้อคืนนี่ก็เลย มา เป็นออกห่อนอยู่เท่าไป
อืม
เป็นออกห่อนอยู่เท่าไป แต่ว่าตื่นมื้อนั้นตื่นยามคืนมาเป็นฝันดีอยู่
อืม
ฝันเป็นจะเก่งเลขอ่ะ
อืม
แปลกอยู่
เออ
ได้เลขบ่บัดนี้
เป็นจะเก่งเลขพอดีเก่งเลขปุ๊บเข้าทางมวยทันทีเลย
ว้า
เลขอ่ะเข้าประเด็นเลย
เข้าประเด็นเลยพ่อเนาะ
เข้าประเด็นเลย
ครับ
พอดีเก่งเลขเข้ามา เก่งแล้วบ่แน่ใจเอาลูกประคำนี่ ไว้หมอน
อืม
ลูกประคำไว้หมอน ว่าสิฝันบ่จังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บ่ฝันคือมันเป็นน้ำมันลูกประคำหลวงตาเกษมให้น้อใส่แล้วบัดนี้
ค่ะ
เอาออกมา
อืม
เอาออกไปไว้ต่างหาก
อืม
สงสัยเพิ่นสิเข้ามาบ่ได้จังซี่นะข้าลูกประคำหลวงตาเกษมให้ว่าใส่แล้ว
ค่ะ
ครับ
พอดีเอาออกไปเท่านั้นเลย
อืม
ฝันทันทีเลยแม่
โอ้
อืมฝันว่า
โอ้ฝันดี อ้าวฝันดีโอ้มีต้นแก่ต้นหนึ่งว่าซั่นเด้ มีต้นแก่ต้นหนึ่ง อยู่ข้างบ้านอีจ้อยเลย
อืม
อยู่ข้าง อัน ปูพร้อมอีจ้อยเข้าไป
ครับผม
อืม
น้องสะพังเห็นไหม
ครับครับพ่อ
อืม
นั่น เนี่ยต้นอันแก่ต้นนี้ว่าซั่นเด้
อืม
มันเหนึ่งมาทาง มันเหนึ่งมาทาง
อืม
เนี่ยเหมือนมันเหนึ่งมาทางอ้าวรถเขาก็พาดบ่ได้ตัวจังซี่นะ บอกเขาเลยว่าโอ้มันเหนึ่งบ่ได้เอา ก็เลย เมื่อนั้นยังเว้นไปเฮ็ดงานบ้านคู่หน้า
ค่ะ
เอามีดมานำพร้อมบัดนี้บังเอิญแปลกอยู่พี่ชายเป็นคนเห็นมีดดวงนั้น
ค่ะ อืม
เขาขีดสนิมเลยเด้
ครับผม
อืมมีดเก่าโบราณ
มีดเก่าแต่ว่าบัดมาใช่ว่าเอาไปฝนเอาไปยังดูให้มันสิใส่ได้อยู่มันยังมีคมอยู่เลยบัดมาจับหมอมือปั๊บหล่นมันจังซี่นะ
อืม
นั่นตอนยังเว้น
อืม
หมอมือปั๊บ พอดียังมันขึ้นกัน โอ้ยังมันแรงกันเลยเอามีดมานำพร้อมเลยดวงนั้น
อืม เมื่อที่ฝันน่ะ
เมื่อที่ฟันเอามานำพร้อมเลย
อืม
เขาเรียกเอ้ามีดกูไปใส่ได้มาจับมีดดวงนั้นอีหลี
อืม
อืม
ดวงที่เอามามือนั่นน่ะ
สิตีเป็นเลขหยังบัดนี้
บัดนี้ก็เลยบ่ตี
อืม
คือจังเก่งไว้แล้วเด็ก
อืม
อืม
อ่า
เลขเก่งไว้แล้วเด้
เก่งไว้แล้ว
เก่งไว้แล้วเด้น่ะคือมีดก็ได้มาแล้วอ้าว
อืม
ครับ
อืม
มีดกูมาด้วยนะพอดีต้นแจกกันเนื่องไปอยู่
อืมเก่งไว้ตัวใดล่ะพ่อ
ที่เก่งไว้
อืม
อืม
เก่งไว้อยู่ในนี่คือจัง58ตัวเก่ง
58
58
ตัวเก่ง
58ตัวเก่ง
อืม
ตัวร่องคือจัง59แต่ว่า
58 59
อาจจะ 59จะมาแห้งกว่าดิ
โอ
ถ้าเลขมาทายขี้
58
้
ซะ
59โอ
อืม
แต่ว่า57นั่นจะ
้
ล่องลงมาอีกถัดหนึ่ง
มี
อ๋อ
57
คือถ้าไปตามสูตรคือ3ตัวเลย
เออแต่ว่าบ่ทันฟันธง
ฟันสับ ฟันทันฟันฟันทุ่ง
รอยกหิน
ล่อยกหินอันนี้ข้ามฝัน
อื
อ
ม
อ๋
ต่อไป
ืม
อ
หลังจากเก่งตัวนี้มาแล้วเก่งอันนี้มาแล้วคือจะเอามีดนั่น มาฟันต้นแจนั่น
ครับผม
อืม
ฟันจำเลย
อืม
แต่ว่าพ่อคิดว่าจะเป็นเลขลางนะ
ครับ
เพราะว่าฟันจำดินเลย
ฟันจำดิน
อันที่พ่อเก่งอยู่ว่าที่พ่อที่เป็นเลขล่างว่าที่จ้ะโอ้
อืม
เพราะว่าท่านยกถามก่อนนี้ได้ว่าเป็นบนหรือเป็นลางเพียงแต่จุดถูกขอซื่อ
จ้ะ โอ้จ้ะแต่เพียงแต่นั้นซื่อๆโอ้จ้ะจ้ะ
อืม
ๆนั่นละพอดี มีดนั่นฟัน พ่อ2 บาท 3 บาทต่อไป
ครับ
งวยลงเลย พ่องวยลงแล้วนั่น บัดนี้เมียเก่าเนี่ยเมียเก่าพูดแรกๆจังไดเขา
ครับ
อืม
มาเลยมาสิเก็บซอย
เมียเก่า
อืม
เมียเก่า
เอาว่ามันสิออกตัวเก่าซะบ่พ่อ
บ่คือว่าตัวนั้นคือว่าเลขเนี่ยบ่นั่นคือจังฟันแล้วก็จบไปแล้วนะ
คือสิออกเลขล่าง
อ๋อ มันสิออกเลขล่าง
แต่ว่าคือว่าแต่ว่าสิเป็นลางเพราะว่าฟันจำดินแล้ว
ครับผม
อ๋อ
ฟันบ่ให้ต่อสูงเลยบ่แม่นว่าสิไปจื้อจังได๋ถึงน้อยจังบ่ได้ว่าเลย
อืม
อืม
คือจังเอาเลยเอาแล้วก็ป้าโทษมีดดวงนั้นอีหลีบัดนี้ฟันน่ะ
อืม
อืม
ครับ
ออกจากนั้นก็งีบไปน้อยเดียวอีเด้อบัดนี้
ครับ
<laughs>
รถนั่นไปจอดอยู่สี่แยก
อ่า
รถไปจอดอยู่สี่แยก เงี้ยย้ายว่าปี
อืม
อยู่บ้านย่าง
ครับผม
รถไปจอดอยู่หัน แต่ว่าหันรถออกมาพ่อน่ะหันรถออกมาดิ
ครับ
ออกมาทางสี่แยกพอดี
อืม
หลังจากพ่อกับอาร์ตแล้ว
ครับผม
รถตะเอิญขั้นหัวเง่า
ครับ
โผล่เข้าไปเลยบัดนี้ไปเลี้ยวสีลงบ้านน้อย
เออ
อื
อื
ม
ม
มันกอดกันเข้ามาเลยเข้าไป
ครับผม
รถไผรถดำนะ
เอารถ
รถตาเอิญรถดำตาเอิญ
ขั้นตะตุ้ยเป็นคนขับแหม
โอ
อ่าอ่า
แต่ว่าบ่
้
อันนี้บ่ได้ก้าวถึงวัดเลขดอกคือจังมันลักษณะมันมาจังซี่แล้วจังเท่าไป
<laughs> โอ
ครับ
รถ้ดำ
รถตามขั้นนั้นพอดี
เฮาก็ไปเบิ่งทะเบียนรถดำคันนั้น
อืม
บ่เลยบ่คิดไป
อืม
โอ
บ่คิดไปจังซั่น
้ จ้ะจ้ะ
อืม
แต่ว่าคิดไปแต่ว่าผู้สิคิดไปก็แล้วแต่ว่าคิดอันนี้คือจังมีคนขับแล้วเลี้ยวลงไปคุมมาหน่อย
<laughs>
ครับผม
หางมันนั่นน่ะโอ้ยโทษโทษหางมันปาดหัวรถพ่อเลย
เออ
รถพ่อจอดอยู่นั่นน่ะ
เออ
จ้ะ
ปาดเลย
อืม
ปาดหัวรถพ่อน่ะ ปาดฝากระโปรงเลย
เออ
จวดลงไปอ้าวคือมาเลี้ยวรถคือมาเบิ่งสิเห็นบ่หางมันเตะนั่น
ครับผม
หางมันเตะนั่น
ปากกาอยู่
เออ
ฝากระโปรงรถพ่อนั่น
ในนี่จ้ะ
อ่า
เห็นบ่ก็เลยว่าสิ
อืม
ครับ
บัดนี้พวกคนนมกะหลายเดียวบัดนี้จักไม่ยิ่งเขาบ่ใส่โอ้ยเสียซอยเสียซอยพ่อเลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
อ่า
เลยว่าท่านได้ถ่ายเสียซอยเสียซอยเอาลงมาคอยมาดึงซอยให้ว่าคนหลายเลย
โอ
อยู่ว่าหันก็ขึ้นวัด
้ โอ้ไม่ใช่เลขจะเข้าแล้วผมพ่อ
ผมเอาพ่อเลยว่าเลขเขาบัดนี้เหลียวลงเหลียวไปตรงขางนั่นเงี้ยยายอม
ครับ
เฮียนยายอมเลขบ้านเขาเจ้า
อ่า
อืม
55แต่ว่าเขาจะเอาหินขึ้นมากองอีก
อืม
นั่นเลขล่างคือเก่าเพราะว่ามันเป็นลักษณะนี้
อืม 55 บอกพ่อ
55แต่ว่าเขาจะเอาหินขึ้นมากองอีกเด้
55โอ
โอ้
อันนี้
้
55 จะ
บ่คิดไปบ่คิดไปคือจังเขาเจ้ามั่งเฮียนออกเขาเจ้าเอาหินยังเทินขึ้นมาอีกอยู่
55 อ๋อ
ครับ
อ๋อจ้ะๆๆ
เขาเจ้าเอาหินขึ้นมาอีกอยู่
อัน
นะ
เอาบ้านเลขที่อัน55บ่
ของเขาเจ้า55แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดเขี้ยแปลนแต่ว่าเขาเจ้าก้อนหินมากองบัดนี้
มันก็ตรงเลขทูปตัว55
ก็หาคือเขา
อืมก็หาคือเก่า
ห้าคือเก่า
แต่ว่าพ่อว่าได้ตีเป็นหาคือจังเขาเจ้ามาเทินกันอีกแล้วเนี่ยเขาเจ้า
อืม
เออ
หินมากอง
ของพ่อหาหยังก่อนเนี่ย
อืม
57 58 59 58 59 ตัวเก่ง
เอาแล้ว คือราคาตีไปลักสิบเลย
ยืนเลยพ่อยืนเลย
อืม อืม
58 59บอกครับพ่อ
แม่นตีไปลักสิบเลย
ตัวเก่งคือจังตัวร่องคือ57
อืม55เอาไหมพ่อ
55ขึ้นว่าบ่
แล้ว
โอ้
แต่
ร่องไว้บ่
ว่ามันสิเนาะ
ร่องไว้
ฮะ
<laughs> บ่เอาลองไว้จักเม็ดบ่พ่อ
เนี่ย
กันแล้วแต่ว่ามันบ่นั่นบัดนี้
โอ้ก็แล้วแต่
มุมทางนี้
ครับ
ของบ้านคู่เตี้ยเลขบ้านที่วัด เส้นข้ามามันจะไปเลยนี่
ครับ
เนี่ยที่เก่งออกมาแล้วมันจะยิ่งเข้าไปเลยเนี่ยมันจะยิ่งเข้าไปตรงเลย
ยืนห้าไว้เลยนะครับพ่อยา ครับ
นะกับบัดมาวิเคราะห์แล้วโอ้
อืม
คือจังนั้นเลยบัดเมื่อคืนนี้ นอนหลับดีเพราะปัญญานิ่งเลย
โอ้
โอเคถ้าเป็น
บ่ฝันอีกเลย
คือยืนห้าไว้เลยนะพ่อเนาะ
แบบนี้ ยืนไปเลย
อืม